สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกม Duck Goose Duck เอ้ย Goose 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 เอ้ย Duck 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 เอ้ย Duck Goose Duck เอ้ย ผัดกะเพราต้มยำ เอ้ย <laughs> พอ
เออ
goosegooseduck ครับผม
โอ
ถูกแล้ว
้ อันนี้ก็ EP 2แล้วยังเล่นมุกเดิมอยู่นะ
<laughs>
เดี๋ยวมาดูว่าตอนต่อไปเขาจะเล่นมุกอะไร ว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์มาให้แบบแฟนๆได้ดูกัน
หงายท้องเลย
ให้ฮากันตดเล็ดเลย
หงายท้องเลย
อารังก้าเลย
วันนี้คุณขุยเตรียมเรื่องเล่ามาปะครับ
ไม่ได้เตรียมครับแต่เดี๋ยวถ้าไปหาได้แป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวกลับมาเล่าได้
หาเรื่องเล่าเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
<laughs> บวชไม่ได้ เอ้ย มาแล้ว
ว่าไงคุณเมม
เย้
ลมเข้าไหมเนี่ยเป่าผมอยู่
<laughs>
เราลองให้แบบ สมาชิกในเกมแนะนำตัวไหม
ได้ ฮาเอาแบบฮาๆปะ
อ่า
สวัสดีครับ ผมเจนสันนะครับ
อันนี้หายัง
ฮาแล้วเนี่ย ฮาน้ำตาเล็ดแล้ว จริงๆคนดูน้ำตาเล็ดแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย สงสัยหา
เหรอ
สวัสดีค่ะมุกแชมป์5สมัย
แชมป์5สมัยเหรอ
แล้วไม่เคยเป็นเป็ดด้วยเป็นคนดีมาตลอด เชื่อถือได้ไว้ใจได้
โอ้โห
น่า
ดีครับพีเคเงี้ยเหรอ
<laughs> TK ไม่ใช่ K ธรรมดานะ K ใหญ่ด้วย
เฮ้ย
ใหญ่น้อยกว่าเคใหญ่มาก
หมายถึง K เนี่ยเหรอ
เคใหญ่
เอ้ยคุณเค ใหญ่ๆคุณก็แนะนำตัวหน่อยดิ
เอ้ย
สวัสดีครับผมเคครับ
เอ้ย คุณ K เฉยๆใช่ไหม
แล้วใหญ่ๆข้างหลังอะคะ
ๆโอ้โห
ใหญ่ๆนี้ เพื่อนตั้งให้ครับ
โอ
เฮ้ย
้
เพื่อนคนไหนอะ
แต่หลังจากที่เพื่อนเห็นผมจะเข้าห้องน้ำมา เพื่อนก็เรียกผมว่าเคใหญ่มาตลอด
อ๋อ อันนี้เรื่องของกูเหรอครับโทษที
ใช่
ก็เลิกตดกันสักทีดิโว้ย
<laughs> หมายถึงตดในเกมเหรอ
ตดจริงๆนั่นแหละเหม็น
<laughs>
เอาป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 าไปกัน เร็ว
ไป <laughs> เฮ้ยสุ่มเกิดแล้วเนี่ยบ้าไปแล้ว เคยเล่นด้วยด่านนี้ด่านอะไรครับเนี่ย เอ้ย กดผิดอ่ะ กดไงอ่ะ 9 5 9 4 สำเร็จ 5 สำเร็จ อุ้ย อะไรครับเนี่ย ฮัลโหลเฮ้ยทำไมพูดฮัลโหล
อย่ามาใกล้ไอ้พวกคนไม่ดีอย่ามาใกล้
อ๋อนึกว่าไม่มีใครได้ยินตกใจ <laughs>
お前はもう死んでいる。何？
ไม่ต้องพูดเยอะอุ้ย
หน่อยเนี่ย
<laughs>
โอ้ยพี่แจ๊ค
ว่าแล้ว
ด่ามันใหญ่ด่ามันใหญ่จริงๆเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
ตั้งภาพ
เอาด่านเดิมปะ
ไหนอะเป็นไงอ๋อนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ด่านอะไรอ่ะกูเชฟเปลี่ยนแล้วนะ ป้าย
ฮะ
นี่แหละจะได้แบบ คุ้นเคยทุกคนจะได้คุ้นเคย
คุเขา
ตีหาย
เฮ้ยตีหาย
ในตี้เรายิ่งเล่นอะไรคนหาย
<laughs>
สงสัยตีจะหลง ตีก็คงจะหาเราอยู่
ตีกดออกแน่เลยอ่ะ
ตีหลงหาย
A few moments later.
เฮ้ยกูมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
เอาแล้ว
เนี่ย
จับเก้าอี้
ไป Google
ฆ่า
แล้ว
มาเมื่อกี้
เวลาฆ่าเวลา
จะต้องจับเก้าอี้แล้วอย่างเงี้ย
มันมีนี่เว้ยพระราชาองค์
ครับ
กำลังหาผัวให้ลูกสาวตัวเองก็เลยจัดการแข่งขันยิงธนูขึ้นมากติกาก็คือใครยิงแม่นที่สุดอะก็เอาลูกสาวไปก็มีคนสมัครคนแรกพอไปถึงก็ยิงเลยการก็คือเอาแอปเปิลอะวางบนหัวเจ้าหญิง
แล้วยังไงต่อ อือฮึ
แล้วก็ยิงธนูไอ้คนนั้นก็ง้างเสร็จแล้วก็ยิงเป้งเข้ากลางแอปเปิลเลยเสร็จแล้วมันก็เลยบอกพูดขึ้นมาว่า
เรียบร้อย
I am Robin Hood เสร็จแล้วคนต่อมามันก็ง้างเลยแล้วก็ยิงเป้งเข้ากลางดอกแรกเหมือนกันแบบแม่นยิ่งกว่าไอ้คนเมื่อกี้อีกแล้วเสร็จแล้วมันก็ตะโกน
อืม
I am Hercules ต่อมาไอ้คนสุดท้าย
คน ต้องขำแน่ๆคนนี้
มันก็ง้างเลยยิงเบ้งเข้ากลางหน้าผากเจ้าหญิงเลย
เข้า <laughs> ว่าไงเขาบอกไง I am sorry อย่างเงี้ยเหรอ
I am sorry มึงเนี่ยนะ
แย่
<laughs>
แย่อะซีดีไม่ได้
กูคราวหน้ากูไม่มาเล่นกับมึงละ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
โอ้
ไปหาเพื่อนใหม่เลย
ไม่ได้ปิดไง
เอ้
นะสัตว์
อุตส่าห์เล่ามาตั้งนาน
ย ขอโทษขอโทษ
แจนเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูยอมให้มึงฆ่าคุยตาหน้า
ถึงกูเป็นห่านกูก็จะฆ่ามัน
เอ้ย
เอ้ยทำไมเก่งจัง
หลุด
<laughs> โอเคพร้อมไหมฮะ
พร้อมจ้า
ไปเอ้า
ไข่เลดี้ไข่เลดี้
อะไรวะเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยคืออะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรวะ <laughs> ทำยังไงอ่ะ เอ้ยทำยังไงอ่ะอุ้ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครเป็นคนแจ้ง
ใครเป็นคนแจ้งอ่ะ
ไอ้กดอ่ะ
นี่ไม่ได้กดนะอุ้ย
คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้กดเหมือนกัน
คืออะไรอ่ะ
อ่ะพี่ติก็ไม่ได้กดเหรอ
เออไม่ได้กด
นี่ไม่ได้กดเหมือนกัน
อ่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วทำไมโอ้ตายเลยสองคนขนาดนั้นน่ะ
เอ้ย
เฮ้ยแปลกๆแล้ว <laughs> แจมใช่ปะเนี่ย
เอ้ย ไม่ยังไม่เห็นยังไม่รู้เรื่องเลยกำลังวิ่งทำภารกิจอยู่
พี่แจนแน่เลยอะเมื่อกี้พี่แจนวิ่งสวนวิว่า
ไม่ ไม่ เอ้ยอย่า <laughs> บายบายทุกคนทุกคนเป็นพยานให้ผมนะ บายบาย
พี่ติเหรอ
โอ้ไม่รู้อ่ะ
<laughs> บายบายทุกคน เอ้ย <laughs> คืออะไรอ่ะมัน
เห็นปะ
โอ
คือโหมดอะไร
พี่แจน้โคตรพี่รุนแรงวิ่งสวนวิมไปอ่ะ
ไล่ล่ายังไง
มันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไงนะ
ไล่ล่าห่านเป็ดหนึ่งตัวจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระและพยายามฆ่าห่านทุกตัวก่อนที่จะหมดเวลาห่านสามารถทำภารกิจเพื่อลดเวลาและหาที่ซ่อนหากทำภารกิจเสร็จในขณะที่มีชีวิตอยู่จะลดเวลาลง4วินาทีแต่ถ้าหากทำสำเร็จ
อืม
เออเนี้ยสนุก
ตอนเป็นผีจะลดเพียงแค่1วินาที และเมื่อถึง 60นาที
อันนี้ก็สนุกดีนะ
ได้ ลองไหมฮะลองดู ไปทุกคนไป เฮ้ย คุยลาก่อน คุยแล้วรีบทำภารกิจ ลาก่อนเพื่อน อุ้ยชาลี เอาแล้ว